เอาละครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ARK Mobile Mode Brutal กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำการลงถ้ำนะครับผมอันนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะฮะวันนี้ผมก็ได้ทำการพากย์เสียงอีกเหมือนเดิมนะครับผมตอนที่อยู่ในเกมผมพูดแล้วทำไมไม่ได้ยินเสียงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมขั้นตอนแรกฮะตอนนี้หิวมากเลยครับผมเอาเนื้อมาก่อนฮะเอาละครับก็จะทำการลงไปในถ้ำกันเลยนะครับผมปรับมุมมองฮะจะได้ดูง่ายๆสะดวกสบายฮะตื่นมาแล้วครับผมคราฟเตียงลงไปนะฮะเพื่อจะทำการเราก็จะไปวางเตียงในถ้ำนะครับผมเพื่อให้เราไปเกิดในถ้ำได้นะฮะจะได้ปั๊ม artifact ง่ายๆนะครับผมนี่นะเตียงอันแรกนะครับผมเราจะวางไปวางที่ปากถ้ำไว้ก่อนนะครับผมไม่ใช่นะครับไม่ใช่ปากถ้ำนะครับผมคือในถ้ำนั่นแหละครับแต่ว่ามันจะเป็นก่อนเข้าไปข้างในอะครับต่อก่อนเข้าไปข้างในไปเอาก่อนเข้าไปเอา artifact ข้างในอะครับเราจะวางประมาณตรงนี้นะครับผมเพื่อเวลาเราตายนะผมเราก็จะได้มาเกิดตรงนี้ได้นะครับผมเวลาเราจะล่อสัตว์อะไรแบบนี้ล่อให้มันตกลาวาแล้วก็ฆ่าตัวตายแล้วเราก็มาเกิดตรงนี้ได้ครับผมผมจะวางไว้ 2-3 เตียงเลยนะฮะตรงนี้นะครับตอนนี้ลังเลคิดอยู่นะว่าจะวางอีกนะวางอีกครับผมทีนี้อยากย้ำอีกทีนะว่าเป็นการพากย์เสียงนะครับผมเพราะว่าในเกมมันเป็นอะไรไม่รู้ไม่ได้ยินนะตอนนั้นเอาลองเอามาตัดต่อตอนแรกมันไม่ได้ครับผมไม่ได้ยินเสียงในเกมอะเอาละครับผมตอนนี้เราก็จะทำการล่อสัตว์เลยนะครับผมล่อสัตว์ให้มันไปตกลาวาเคลียร์ทางให้เรานะครับผมครั้งแรกนี่ก็ไม่ถือว่าล่อสัตว์หรอกวิ่งเข้าไปตายเฉยๆนะครับผมแล้วก็เราก็เกิดใหม่ที่เตียงนะครับผมพอเกิดใหม่ที่เตียงปุ๊บนะฮะเราก็จะไปล่อสัตว์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ตัดไปตอนที่ล่อสัตว์เสร็จเลยโอ้แล้วครับตอนนี้ก็ทำการล่อสัตว์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเคลียร์ทางให้เราแล้วเราก็จะพังเตียงไป1อันนะครับผมแล้วก็คราฟนะเพื่อจะไปวางใกล้ๆ artifact นะครับผมตอนนี้กำลังคราฟอยู่นะครับผมเช็คของนู่นนี่อะไรดูไปฮะเอาละครับตอนนี้ก็คราฟเสร็จแล้วนะทิ้ง spear ไปก่อนนะมันหนักครับเอาครับวิ่งเลยครับตอนนี้ไม่สนโลกแล้วนะเห็นอะไรวิ่งอย่างเดียวฮะอย่าไปหยุดนะตอนนี้คือวิ่งได้วิ่งครับเอาวิ่งได้วิ่งครับผมวิ่งวิ่งวิ่งแบบวิ่งเลยนะฮะห้ามหยุดห้ามหย่อนห้ามพักเลยนะพักไม่ใช่ห้ามพักพักได้อยู่นะพักรี stamina นะ แล้วเขาวิ่งวิ่งพอถึงจุดข้างหน้าตรงนี้มันจะเป็น ให้เรากระโดดนะครับผม วิ่งมาครับกระโดดปุ๊บ stamina ไม่หมดฮะ stamina ยังพอทนได้อยู่ แล้วตอนนี้ก็ stamina หมดนะพักรี stamina ก่อนนะครับผม โอเคพักรี stamina ตรงนี้นะฮะ ก็จะเดินไปต่อ ตรงนี้นะผม ตรงนี้ก็จะให้กระโดดอีกทีนึงนะครับผม ก็จะเข้าไปโอเค กระโดดผ่านไปแล้วโอ้ตอนนี้หิวน้ำมากเลยในถ้ำนี้มันร้อนมากนะเราก็วางเตียงนะครับผม พอเราวางเตียงเสร็จปุ๊บตรงนี้ผมวางเตียงผิดที่นะครับผมไปวางเตียงมันวางเตียงไกลเกินไปนะครับผมมันจะมีให้วางอีกที่หนึ่งนะครับผมให้วางใกล้กว่านี้ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ตัวนะว่าวางผิดที่นะครับผม ก็ มันมีแมงมุมฮะตอนนี้ก็เลยล่อแมงมุมมาฆ่าก่อนฮะ ให้แมงมุมมันตกลงมานะครับผม โอเค แล้วก็เกิดอีกรอบหนึ่งนะ โอเค เกิดแล้วนะฮะ เกิดตรงที่เตียงเราวางไว้ล่าสุดนะครับผม แล้วก็ นี่ครับผมตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าวางเตียงผิดที่นะครับผม โอเค อ๋อแล้วก็จะมาล่อสัตว์ลงไปให้มันตายก่อนนะครับผม โอเค นี่ครับผม เกิดมาแล้วตอนนี้ ก็จะทำการ ย้ายเตียงเข้าไปข้างในนะครับผมแต่ว่ายังไม่ย้ายตอนนี้ยังไม่รู้ตัวนะ รอสัตว์อีกก่อนนะครับผม โอ้ยมันเยอะมากเลยนะครับผมถ้ำนี้สัตว์เยอะมาก โอเค รอมาแล้วนะ แล้วก็เกิดใหม่ครับผม เกิดแล้วเกิดอีกครับผม EP นี้ตายบ่อยมากเลยนะตายเพราะลงถ้ำนี่แหละครับ แล้วก็ลงมาตาย นี่ครับผมยังไงต่อฮะ โอเคนี่นะครับผมจะไปพังเตียงนะแต่ว่าเตียงตรงนี้มันแบบโดนความเสียหายจากแมงมุมนะครับผมเราก็เลยจะออกไป พังเตียงอยู่ข้างนอกนะครับผมเพื่อ ให้ได้มาเตียงใหม่นะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ได้พังเตียงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ได้คราฟมาใหม่แล้วนะฮะแล้วก็จะเอามาวางที่มันใกล้กว่าเดิมนะครับผมที่ผมเคยวางไว้นะครับผม โอเค รอบนี้รอบแรกนะครับผมเราก็จะทำการวิ่งนะวิ่งล่อสัตว์ก่อนนะฮะผม โอเคฮะวิ่ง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  โอเคโอ้โหติดแมงป่องอะแมงป่องผมตายเพราะแมงป่องหลายรอบมากเลยนะ โอเค มาครับวิ่งต่อครับวิ่งวิ่งวิ่งตัดฉากมาแล้วก็วิ่งต่อฮะ วิ่งอย่างเดียวครับ EP นี้ยังไม่ทำอะไรเลยฮะวิ่งลงถ้ำแล้วก็วิ่งฮะโอ้โหตอนนี้ติดคิตตันนะฮะ แล้วก็โดนฆ่าอีกเช่นเคยนะครับผม ตาย ตัดฉาก แล้วก็ นี่นะผมเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะ เกิดแล้วเกิดอีกนะผม เกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายนะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ EP นี้ โอเควิ่งนะวิ่ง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 เอาวิ่งครับวิ่งได้วิ่งนะตอนนี้ คือไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะวิ่งอย่างเดียวฮะโอเคฮะตรงนี้กระโดดนะพอถึงตรงนี้แล้วก็กระโดดกระโดดแล้วก็เรากระโดดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคแล้วก็จะเก็บ artifact ได้แล้วนะฮะโอเค ก็ รอสัตว์มาฆ่าสักนิดนึงนะครับผม เพื่อจะรอบหน้ามันจะไม่ได้ลำบากนะครับผม โอเคค้างคาวก็บินลงมาตายด้วยโอเค แล้วก็ มาเกิดที่เสาเขียวกันนะครับผม เกิดที่เสาเขียวปุ๊บ เนี่ยผมจะตั้งชื่อเตียงตรงนี้เป็นกรีนนะครับผมเพื่อจะให้ไม่งงเมื่อเวลาเรามาเกิด ตรงนี้นะครับผมจะได้จำชื่อได้จำได้ว่าตรงนี้เป็นตรงไหนนะครับผม ที่นี่เป็นที่ไหนโอเคนะฮะ โอเคแล้วเราก็ไปแลก artifact เลยนะครับผม โอเคฮะแลกกดแลกมาครับ เป็นไงบ้างแลกของอะไรบ้างครับ ดูกันนะลุ้นลุ้นลุ้นนะครับผมจังหวะนี้ โอเคฮะได้ยาคูณ10มากับปืนนะผมยังไม่ได้ crossbow ฮะตอนนี้ยังไม่ได้ crossbow เลย ตอนนี้ผมยังไม่มีกล่องนะผมยาคูณ10ผมก็จะทิ้งไปก่อนนะผมตอนนี้ เพราะว่ายังไม่มีกล่องเลเวลยังไม่ถึงเลยนะ โอเค เอายังไงครับคิดตอนนี้ ตอนในคลิปนะผมกำลังคิดเลยครับว่าจะทำยังไงกับยาคูณ10ตัวนี้ดีนะผม ผมก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายไปเลยนะ โอเค ฆ่าตัวตายยังเอายังฮะโอเคโดดตรงนี้นะผม โอเคครับผมตายแล้วผมโอเคแล้วก็ไปเกิดใหม่นะผมในถ้ำเหมือนเดิมนะผม โอเคเกิดมาแล้วนะฮะ ก็ขออนุญาตไปปั๊ม artifact ก่อนนะครับผม โอเคครับผมเราก็ได้ artifact มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็จะมาเกิดที่เสาเขียวนะครับผมแล้วก็มาแลก artifact อีกรอบหนึ่งนะฮะ ไม่รอบหนึ่งนะผมอีกหลายรอบเลยนะผมหลังจากคลิปนี้โอ้ได้ปืนเวล damage 2,000 มานะผมแต่ว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงก่อนนะผม แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทิ้งนะผมยังเสียดายอยู่นะ แต่ไม่คิดว่าตัวเองจะหากระสุนมาจากที่ไหนนะครับผม โอเคนะแล้วก็ไปเกิด ที่เตียงนะผมเตียงใกล้ artifact ที่สุดแล้วนะครับผมตรงนี้ โอเคครับเกิดมาแล้วนะตอนนี้ โอเคจะทำไงต่อ ไปดูกันดีกว่า ตอนนี้ครับผมก็ทำการทิ้งปืนนะ เสียดายไม่เสียดายครับ ช่างหัวมันนะผมทิ้งไปก่อนนะ ยังไม่ทิ้งปืนยาวนะผม ทิ้งแต่ปืนพกไปก่อนครับตอนนี้ ก็วิ่งออกซ้ายนะผม วิ่งเหมือนวิ่งมาตายครับตรงนี้ วิ่งมาตาย แล้วก็เกิดใหม่ฮะ เกิดตรงเตียงที่เดิมนะครับผม โอเค เกิดมาแล้วอีกแล้วนะ เกิดที่เดิมนะผม เราจะชินตากับฉากนี้มากเลยฮะ ถ้าเล่นบ่อยๆนะผม แบบตายแล้วก็เกิด ตายแล้วก็เกิดนะ ตรงนี้โดดข้ามมา โดดข้ามหัวมุมมาครับ โอ้โดนนะ โดนนะ โอ้โอ้โอ้ย สโลว์ เจ็บตายฮะ โดนค้างคาวฆ่าตายฮะ ค้างคาวแรงมากเลยนะผม โดนตีทีสองทีเราก็ตายแล้วนะฮะ เยี่ยมเลยนะครับ ตอนนี้เกิดมาอีกรอบนึงนะผม เดินวิ่งอ้อมซ้าย วิ่งอ้อมซ้ายมานะผม โอเค ตรงนี้เราจะมาล่อเลยนะครับผม ล่อให้มันสัตว์มันตามเรามานะ แล้วเราก็จะได้วิ่งง่ายๆขึ้นนะผม โอเค ล่อยังไม่ถึงลาวานะครับ ตายหาก่อนนะผม โอเคครับ ตอนนี้ โอเคครับ เกิดมาแล้วนะ เกิดใหม่ครับผม โอเค เกิดที่เดิมนะผม บอกแล้วว่าจะชินตากับฉากนี้มากเลยนะ เกิด แล้วก็วิ่งนะผม วิ่งข้ามหัวดิโลมาครับ กระโดดข้ามหัวดิโลมา โอเค ตรงนี้ก็ดิโล โดดข้ามหัวมาอีกทีนึงนะผม ทางนี้มันก็จะโล่ง นิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะไม่ค่อยโล่งนะ โอเคครับ วิ่งกระโดดมาครับ โอ้โห สุดยอดเลยฮะ แล้วก็ขึ้นมากระโดดมาครับผม ตรงนี้เก็บ artifact นะครับผม โอเค แล้วก็โดดลงลาวาเลยนะครับผม ฆ่าตัวตายนะผม แล้วก็จะไปเกิดที่ เสาเขียวนะครับผม กรีนนะครับผม นี่นะ โอ้ฝนตกครับผม มืดครึ้มบรรยากาศ แล้วก็จะแลกนะผม แลก artifact ไปแลก artifact เลยนะครับ ตรงนี้ถึงเสาแล้ว แล้วก็แลกไปแล้วฮะ มาลุ้นกันครับว่าจะได้อะไร ได้ปืนเหมือนเดิมนะผม ปืนยาว ได้ปืนยาวอีกแล้ว เอามาทำไมยังไม่รู้เลย นี่ครับผม คิดได้ฮะ ทิ้งไปเลยฮะ ทิ้งนะผม ตอนนี้คิดได้แล้วว่าไม่มีกระสุนนะผม ก็ทิ้งไปเลยนะ ไม่น่าไปเสียดายเก็บไว้ตั้งแต่แรกนะผม แล้วก็โดดฆ่าตัวตายนะผม แล้วก็ตายนะผม โอเค โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการแลก artifact ปั๊ม artifact จนเราได้ crossbow มาแล้วนะครับผม ตอนนี้ โอ้โห crossbow เป็นประมาณ damage 477 นะครับผม ความคงทน 1,000 กว่านะครับผม โอเค ฆ่าตัวตายนะครับผม เราก็จะไปเกิดตรงที่เราEP แรกเราฆ่างูไว้นะครับผม ที่เราไปถอยหลังฆ่างูนะครับ โอเค เกิดมาตรงนี้นะครับผม ที่เราเทมโดโดไว้นะฮะ โอเคครับ นี่ครับผม วิ่งไปข้างล่างครับผม ลองไปทดสอบ damage นี่นะครับผม damage 477 นะครับผม ความคงทน 1090 เท่าไหร่เมื่อกี้ครับ ดูไม่ทันนะ โอเคครับ โดดลงมานะผม เราจะไปทดสอบ damage กันดูนะผมว่าแรงเท่าไหร่นะผม โอเคครับ วิ่งวิ่งครับ วิ่งวิ่ง โอเค วิ่งครับ วิ่งวิ่งวิ่งกระโดดนะผม อย่างแรกครับผมทดสอบกับหมูก่อนนะครับผม โอ้ เป็นพอขวางทางนะผม สอบกับหมูครับผม ยิงสองทีตายนะผม สุดยอดเลยนะ โคตรแรงเลยนะผม 400 ขนาดแค่ damage 400 นะเนี่ย โอ้ นี่ครับผม มีเจไอกระปอม กระปอมหลังเชี่ยอะไรนะ โอ้ นี่ครับผมยิงดิโลไปนะ ยิงดิโล โอ้ ยิงดิโลเวล 210 สองดอกตายนะผม นี่เอเลน่า 240 เวลนะ ตายเหมือนกันนะผม นี่ครับผม เราก็จะมาฆ่าอะไรนะ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ดิโลนะผม นี่นะผม จระเข้นะผม EP แรกมันทำเราไปเยอะนะ เราก็ยิงมันเลยนะผม อย่าไปกลัวมันนะ คอร์สโบเราแรงนะผม ยิงมันนะ ยิงมันไป ยิงมันครับผม ยิงมันประมาณ 4-5 นัดมันก็ตายแล้วนะผม นี่ไง ต้องเวล 135 นะผม นี่เวลเราก็อัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เยี่ยมเลยนะผม ได้คอร์สโบมาคือแบบสุดยอดอะ คอร์สแรง มันทำได้เกือบทุกอย่างครับผม อยากจะฆ่าใครก็ฆ่าอะไรแบบนี้ อัพ speed นะผม เพราะว่าลงถ้ำรอบนี้น่าจะได้ลงยาวนะผม นี่ ไอ้จระเข้จิ๋วนะผม คาโปซูคัสนะผม มันทำเราเยอะเหมือนกันนะผม EP แรกเราก็เอาคืนบ้างผม สะสางนะฮะ นี่ครับผม โอ้ ตัวนี้มันมาเร็วนะผม ตรงตอนนี้ตายนะผม โอเค <laughs> ตายครับผม อนาถมากเลยนะ โอเค ตายแล้ว เกิดใหม่ฮะ เกิดใหม่ตรงที่เดิมนะผม ตรงนี้นะ เกิดแล้วก็ตาย เกิดแล้วก็ตาย นี่ไม่ได้ทำอะไรหรอก โอเค ทำการปิดคลิปกันดีกว่า ขอโบกมา กด photo mode โอเคครับผม เป็นยังไงบ้างครับผม สำหรับ ARK Mobile โหมด Brutal วันนี้ครับผม EP ที่ 2 อ่ะ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ EP ที่ 3 กันนะครับผม บ๊ายบายครับผม